มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งผมคิดว่านาทีนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเมืองไทยเหมือนกัน ราคาอาหารเป็นวิกฤตการณ์ของโลกไปแล้วเพราะว่าเรื่องของการโจมตีระหว่างสงครามซึ่งก็คือรัสเซียกับยูเครนจับตาครับจากนี้ไปจะเกิดวิกฤตราคาข้าวในตลาดโลก เรื่องราวของราคาข้าวเป็นเรื่องที่น่าพูดคุยมาอยู่ตลอดเพราะว่าพอพูดถึงข้าวปั๊บเนี่ยในภาพเราก็จะมีภาพจำขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะฮะที่ลงทุนลงแรงปลูกนาทำข้าวไม่ว่าจะเป็นนาปีนาปรังนะครับและทุกปีก็จะต้องเจอ2อย่างภัยแล้งกับน้ำท่วมท่วมเสร็จแล้วก็ภัยแล้งต่อเป็นต้นยิ่งมาปีนี้มาเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับปุ๋ยเองก็แพงปุ๋ยเองก็ขาดแคลนนะครับค่าน้ำมันดีเซลเองก็พุ่งสูงวันนี้เข้าไปแล้ว35 บาทเต็มสูบเรียบร้อยนะครับและมีอะไรอีกฮะโอ้ค่าจ้างเองวันนี้การเก็บเกี่ยวข้าวไร่นาต่างๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่คนแล้วเพราะว่าลูกหลานก็ไม่ทำถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญต่อไปที่กำลังเกิดขึ้นคือวิกฤตการณ์ราคาข้าว ทีนี้ข้าวในโลกใบนี้มันมีหลายประเภทถูกไหมฮะมีทั้งข้าวมัสปาตีของอินเดียมีทั้งข้าวนึ่งบ้านเราก็มีข้าวสวยข้าวหอมมะลิแล้วแต่ประเภทรวมไปถึงข้าวสาลีนะในต่างประเทศที่เขาใช้กันแล้วก็เอามาเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสำเร็จรูปอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็ถีบตัวขึ้นราคาไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ที่นี้ทำไมจึงเอาเรื่องนี้มาคุยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าถ้าเกิดวิกฤตราคาข้าวในตลาดโลกเนี่ย มันมีอยู่อย่างเดียวนะ คือข้าวในตลาดโลกแพง ดี เกินคาด แต่ไม่ส่งผลให้กับรายได้พี่น้องเกษตรกรในไทยกลับมาดีดังคาดถูกไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มาจากองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติที่เรียกว่า UNFAO บางคนเรียกว่า FAO เป็นหน่วยงานสังกัดหนึ่งในองค์การสหประชาชาตินะครับก็เป็นหน่วยงานที่เก็บเกี่ยวกับเรื่องของสถิติ ของราคาอาหารราคาสินค้าโภคภัณฑ์ราคาวัตถุดิบอะไรต่างๆเพื่อรายงานเป็นประจำให้เห็นว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรUNFAO ออกมาบอกงี้ครับว่าขณะนี้เนี่ยดัชนีราคาข้าวระหว่างเดือนในเดือนพฤษภาคมนะฮะ ตอนนี้มันปรับตัวสูงขึ้นเป็นเดือนที่5ติดต่อกันแล้ว แสดงว่าแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยราคาข้าวหรือดัชนีราคาข้าวในตลาดโลกเนี่ยขึ้นทุกเดือนติดต่อกันเพียงแต่ไม่เป็นข่าวแต่มันเริ่มมาเป็นข่าวตอนเดือนที่6ถูกไหมฮะทีนี้พอมันขึ้นมาแล้วปรากฏว่าดัชนีราคาข้าว ของทั่วโลกในเดือนพฤษภาคมซึ่งขึ้นเป็นเดือนที่5มันขึ้นมาแตะที่ระดับ 109.2 จุด หมายความว่าอะไรหมายความว่ามันเป็นค่าดัชนีราคาข้าวที่สูงสุดในรอบ12 เดือนหรือ1 ปีนั่นเองครับ โอ้โห ใช้เวลา5 เดือนขึ้นมาสูงสุดในรอบ1 ปีและที่สำคัญพอเอาดัชนีราคาข้าวตัวนี้ไปเทียบกับเมษายนเดือนก่อนหน้านี้ปรากฏว่ามันขึ้นมาเนี่ยนะครับถึงระดับ 3.5% นั่นก็แสดงว่าขณะนี้ข้าวทั่วโลกไม่ว่ามันจะเป็นข้าวสาลีที่ปลูกกันในรัสเซียหรือยูเครนไม่ว่าจะเป็นข้าวนึ่งข้าวมัสปาตีที่ปลูกในอินเดียไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยข้าวเหนียวนะข้าวหอมมะลิข้าวจะสายพันธุ์กอขอสารพัดตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ที่ปลูกในไทยกำลังเจอปัญหากับต้นทุนในการผลิตจึงทำให้ดัชนีราคาข้าวระหว่างประเทศสูงสุดในรอบ1 ปี และหนึ่งในนั้นคืออะไรครับปุ๋ยนั่นเอง ปุ๋ยซึ่งเกิดขึ้นจากการที่รัสเซียไม่สามารถส่งออกได้จากมาตรการของการคว่ำบาตรของโลกตะวันตกซึ่งนำโดยสหรัฐและกลุ่มสหภาพยุโรปและก็อีกหลายประเทศยักษ์ใหญ่ ปุ๋ยเป็นต้นทุนวัตถุดิบสำคัญนะครับในการปลูกข้าวซึ่งทุกท่านก็ทราบดีถูกไหมฮะนอกเหนือจากเรื่องของปุ๋ยแล้วปรากฏว่าสิ่งต่อไปที่ทำให้ต้นทุนของการปลูกข้าวแพงขึ้นมาก็คือน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งในหลายประเทศก็ยังคงใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นควายเหล็กหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็ยังใช้น้ำมันเพื่อเชื้อเพลิงในการเก็บเกี่ยวเก็บไร่ไถนาอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นจาก2ปัจจัยตรงนี้เนี่ยนะครับนักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารโนมุระญี่ปุ่นโซนอลเวอร์มานี่นะครับบอกว่าตอนนี้ สิ่งที่ต้องจับตามองกันต่อไปและต้องให้ความใกล้ชิดก็คือแนวโน้มของดัชนีราคาข้าวจะพุ่งติดต่อกันตลอดทุกเดือนจากนี้ไปเป็น12เดือนหรือไม่ และมันจะมีดัชนีที่สูงกว่าในรอบ1ปีเกิดขึ้นในเดือนใดเดือนหนึ่งจากนี้ไปหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าราคาข้าวนี่นะครับจะกลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจขึ้นมาได้เพราะข้าวเป็นสินค้าบริโภคขั้นพื้นฐานของหลายๆประเทศ ไม่นับน้ำมันซึ่งเป็นหัวใจสำคัญแบบขั้นพื้นฐานของประเทศเหมือนกันนะครับทีนี้พอข้าวราคาดีเนี่ยทำให้ผมนึกถึงประเทศที่เขาผลิตแล้วก็ส่งออกข้าวเป็นอันดับต้นๆไทยเราเคยทำได้นะ ประเภทเป็นเจ้าแห่งการส่งออกข้าวเบอร์หนึ่งของโลกมา30กว่าปีเสร็จแล้วก็มาแพ้ย่อยยับตกบัลลังก์มาในช่วงประมาณ 5-6 ปีให้หลังเนี่ยนะครับปรากฏว่าตอนนี้10 อันดับประเทศที่ผลิตข้าวได้มากที่สุดของโลกเลยคือจีนอันดับ1 28% อินเดียมาอันดับ2 23.5% อินโดนีเซียเนี่ยมาอันดับ3 7.2% บังคลาเทศอันดับ4 7.2% เวียดนามแซงไทยมาอันดับ5 5.7% ไทยหล่นมาอยู่อันดับ6 3.7% อันดับ7ตีปีกกระชิดเข้ามาก็คือเมียนมา 3.5% อันดับต่อมาฟิลิปปินส์ 2.5% และตบท้ายด้วยปากีสถาน 1.5 และบราซิล 1.4% เห็นไหมครับพออ่าน10ประเทศเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหไทยเรา1 2 3ตัวนะ1 2 3 4 5 6ไทยเราอยู่อันดับ6นะ และอันดับ6ซึ่งเราแพ้เวียดนามด้วย แล้วสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เราแพ้ห่างด้วย เวียดนาม 5.7% ไทยเรา 3.7 ตัวเลขนี้สลับกันแค่นั้นเองและที่กำลังจะน่ากลัวต่อไปคือเมียนมาตีปี๊บมาที่ 3.5% ห่างกับเราเป็น 0.2% เท่านั้น เพราะสิ่งที่เห็นตรงนี้เนี่ยครับเราจึงเทียบได้เลยครับว่ายิ่งถ้าหากว่าดัชนีราคาข้าวตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นไปต่อเนื่องสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น1กลายเป็นปัจจัยทางการเมืองแน่นอนครับเวลาจะเข้าเลือกตั้งด้วยอะไรด้วยเนี่ยน้ำมันอ้อยข้าวโพดข้าวพวกนี้เป็นประเด็นสินค้าทางการเมืองทั้งสิ้นถูกไหมฮะ2แก้ปัญหาปุ๋ยไม่ได้แก้ปัญหาราคาน้ำมันซึ่งไม่สามารถควบคุมได้อยู่แล้วสำหรับประเทศไทยเพราะเราต้องซื้อน้ำมันจากเขา ก็จะกลายเป็นต้นทุน2เด้งที่ทำให้ราคาข้าวไม่สามารถกดลงได้ สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือเวลาเกิดวิกฤตข้าวในตลาดโลกซึ่งมีราคาดีก็แล้วแต่แต่ไม่เคยได้ผลประโยชน์ที่กลับมาดีกับปลายทางคือพี่น้องเกษตรกรที่ในวันนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของนาซะด้วยซ้ำไป เห็นไหมครับนะนั้นแล้วมันก็จะไปเป็นวงจรลัดเข้าไปเรื่อยๆยิ่งข้าวซึ่งเป็นรายได้สำคัญของพี่น้องเกษตรกรขายได้ในราคาดีต่างในตลาดต่างประเทศแต่กลับไม่ได้ราคาดีในไทยเพียงเพราะตอนนี้กำลังเกิดปัญหาช็อตอะไรบางอย่างและต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันก็กลายเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับจึงเอาเรื่องข้าววันนี้มาคุยกันในวันนี้นะครับ